แล้วไปเก่งแต่งให้
ไปดูดิ
มีอยู่รูปอาทิตย์
ฮะ
ป้าดูดิ
ไม่รู้นี่คืออัดแล้วจะเล่นยังไงก็เล่นไป จะอัดว่าให้ดูตอนโต
พาไปเที่ยวใหม่จ้า
จะได้จำได้
เก่งก็รู้เก่งเล่าให้ฟัง
น้อง
มาห้ามซื้อโทรศัพท์อื่น
จ๋ายิ้มให้กล้องด้วย
ใครเรา
ยิ้มให้กล้องด้วยป้ากำลังอัดวิดีโอนะเนี่ย
เราอะไรวะ
เดี๋ยวจะเตะมาให้เออ
ไม่รู้ข่าวกองนี้เออ
เร็ว
นี่ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้อ่านมันบอกว่าพี่นางอย่าเลื่อนขึ้นไปอ่านนะเขาส่ง
พี่จ๋าออกไปหน่อยสิ เฮ้ยมันขี่เอง
รูปโป๊รูปอะไรมาให้กันนะวันนั้นเอาไลน์เขามาแล้ว
เดี๋ยวได้ดิ เดี๋ยวเตี้ยดิ
พี่นางพี่นางไม่เลื่อนขึ้นข้างบนนะเขาเลื่อนไปเยอะนะ ก็เลยไม่เลื่อนของเขา ว่าอยู่เนี่ยมองทุกวัน
อยู่บ้านก็ยังไม่ได้กินเลย
จ๋าลบ จ๋าลบ มา จ๋า
ว่าอยู่เก่งสงสัยไม่ได้กินกล้วยป้าจิ๋มเรามั้งว่ะ
โด โดโดโด โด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  หนึ่งสอง
เอ้าแล้วอะไรเนี่ยขนมไม่ทันตะวันใครร่วงเต็มเลยเนี่ย
จะอัดมาให้ดูอันนี้
อะไร
จะอัดมาให้ดู
ดูเลยนี่
โอ้ผลไม้น่ากินจังเลย
ไฟเลยเยอะแยะเลย ไฟตั้งเยอะตั้งแยะ เปิดไฟให้พี่จ๋าดูสิลูก
เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะ
เปิดไฟให้พี่จ๋าดู
แต่มันไม่ใช่
ช่างภาพมืออาชีพ
ซ่อมหมู
<laughs> ขอก่อนชิ้นนึง
ชอบอยากได้เปล่า
เสียงเคี้ยวนะเข้าไปในวิดีโอแล้วเคี้ยวดังเกิน
ก็หนูไม่ได้ซื้อมาใส่อ่ะ ต้องให้น้าเก่งซื้อมาสิน้าเก่งไปอะไรนะแถวขนส่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูล้างนี่ก่อน
เคี้ยวดังเกิน
ผมไปซื้อเหล้าถึงไหนวะเนี่ยนักเก่งเนี่ย
ไปเซเว่นบน
ตัดจะเรื่องอะไรกันแน่
อัดมาให้เด็กๆดูก่อนตอนโตน่ะ
นอนมาแล้วน่ะนะน้าเก่งนอนลูกสาวเรียก
นี่ใครวะเนี่ยนี่ของใครกินได้เปล่า
เกดซื้อมาล่ะเกดกินลืมแล้วมั้ง
เกดเอ้ย กินได้ปะเนี่ย
ดูเพลง นั่น
โอ้มาแล้วมาแล้วพ่อเก่งมาแล้ว
ก็ โดนหน้า
เท่าไหร่เนาะ
ดูเพลง
ซื้อบ่ข้านกลับบ้านบ่เคยซื้อมาหลายโพด
ดูเพลง
เอาถ่ายรูปลูกสาวเลย
ขาลูก
สวยจังอ่ะ
ดูกำลังอ่านวิดีโออยู่ให้สัก
แม่อยากกินน้ำส้ม
ล็อตหนึ่ง
แบบแก้วมาที่มันไม่แตกไป
แก้วอยู่ไหนไม่รู้
แก้วที่มันไม่แตกนะลูก เอา โอ้พี่จ๋ากินไหมลูกพี่จ๋า
แม่
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มนี่อ่านให้เล็กหน่อยเบิ่งนี่
ทานได้ เอาน้ำแข็ง
เออ
ขนมก็มีหนูเอาขนมนี้
โอเคนั่งลงกินดีๆเนี่ยเดี๋ยวป้าอัดวิดีโอให้ดู
เอาน้ำด้วย หนูเอาน้ำส้ม
เอาไม่เอาโป๊เหรอ
เอา
ป้ามาอัดแม่ด้วยดิ น้องปลาอยู่นั่นแหละ
เอาก็ปลาชอบปลา
เอออัดแต่น้องปลาอยู่นั่นแหละ
ป้าชอบปลาว่ายมันมันมีความสุขดีมันอิสระดีอะป้าเห็นปลาว่าย ชอบนะชอบตู้ปลานะตู้ปลาคืองามแต่ว่าห้าหนึ่งแปด
มาเอา
นะ
จะเอาอะไรยกน้ำอะไร
เดี๋ยวมัน ล่างล่างมันก็งามแล้วขาวแล้ว
น้ำส้ม
มาหันตอนล่างโลก
ก็ต้องล่างละสามมือสี่มือล่าง
โอ้ยบ่ไหวอย่างเด้อล้างดูบัดนั้น
ถ้าบ่ล่างก็เปลี่ยนใส่กล่องเลย
ที่ไอ้เติมน้ำยาอย่างเดียวก็เปลี่ยนใส่กล่องล่าง
ลุงเกดมาเอานี่ลูกมา
ตัวดูดน้ำอย่างเดียว
นั่นแหละ
เอาน้ำอะไรคะ การลิ้นเองแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ปันแหลม พี่ปันแหลมป้า
มักถ่ายไว้ให้เด็กหน่อยเบิ่ง
ป้า
ฮะ
เป็นยักษ์
เอาไหม ถ่ายหมดแหละถ่ายครบหมดทุกคนเลย
ยิ้มยิ้มดิยิ้มดิ วันนี้วันเกิดใครวันนี้วันเกิดพ่อเก่งบอกด้วยบอกด้วย
บอกด้วย
วันเกิด
อย่า
วันเกิดเก่ง
วันเกิดเก่งวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
วันเกิดเก่ง <laughs> บอกคือจังมูนี่มันวันเกิดเก่งเหรอนะ
วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้ากุมภา
ที่อยู่มากกุมภา
พูดได้
สองห้าห้าเจ็ด
สองห้าห้าเจ็ด
อายุครบเท่าไหร่ สามสิบยังวะ
สามสิบพอดี
สามสิบพอดีค่ะ
หนึ่ง
สามสิบพอดีค่ะเพิ่งเป็นหนุ่มค่ะ
มันมันอาจเยอะๆได้นะลูก
ได้อาจได้เป็นชั่วโมง
เป็นเกินชั่วโมงก็ยังได้มันต้องอ่านไว้ให้หนูดู
ของหนูนั่นแหละกินด้วยไม่ได้ยังไงอะ
ไม่ได้อัดหนูด้วยเนาะเอ๊
แต่เวลาอ่านรูปต้องถ่ายเนียนๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะ โยกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บวาย ถ่ายคนนี้มั่งทีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาน้องจ๋ามั่ง กินอะไรอยู่
หนูตามกล้อง
คนนี้กินอะไรอยู่
อืมมาดูนี่ตามกล้องป้าลูกชายตามกล้อง
เห็นหมดเห็นหมดเลยกินอะไรกันอยู่
ขนม
วันเกิดใครวันนี้ตอบด้วย
ไม่ก็แล้วก็
ดังมาก
ไม่เก่งครบกี่ปีแล้วลูก สามสิบ
สามสิบขวบ
สิบปี
ปี
ไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบปีสิบขวบ
เออ
สามสิบขวบ จะเอาไหมลูก
สามสิบขวบ
เอาไหม
หัวเราะทำหัวเราะ
เอาเกมมาเล่าครึ่งหนึ่งของเกด
อืม
แม่น้ำส้มหนูไปแกง
แม่
แกงทำไม
อยากกิน
ไม่ให้แกง
นี่
ไม่ต้องกินเลยเอาแก้วอื่นหนู
อืม กินด้วยไม่ปากน้องเอาอะไรลูกเอาน้ำอะไรลูก
อ่ะ
น้ำอะไร
เอามา
น้องเอาน้ำอะไร
เอามาน้องมั่งน้องเอาอะไร
น้ำส้ม
เกดเอาน้ำอะไรลูก
ระวังอย่ากินคำใหญ่เกิน
จ้า น่าทำไมตา
โอ้
เอาน้ำอะไรนะลูก
เด็กโตจังอย่ายุ่งของน้องนะนี่มันรถของน้อง
เกดเอาน้ำอะไรนะลูก
อย่ากินคำใหญ่หลาย
รถของเก๋ต่างหาก
ค่อยๆกิน
มันจัด
ถ้ากินคำใหญ่เดี๋ยวมันติดคอ
สตาร์ทรถแม่เดี๋ยวสตาร์ทรถ
ไม่เอาไม่เอาเสียงดังเสียงดังเสียงดัง
อืม พี่ต๊อบอยากเข้ากล้องมามามาเข้ามานั่งกับน้องดิ เออ ป้าก็โยกไปหมดเลยแหละ
เท่พี่ครับ
เท่เท่เท่ป้าเรื่องอะไร ชุดใส่เที่ยว น้องเกดกินอะไรอ่ะ
กินอะไรลูก
ทำเหมือนปลาว่ายเลย
ขนมอะไรนะลูก
ทำเหมือนปลาว่ายเลยไหมจ๊ะ
ขนมปลาไหว้
มันเป็นขนมปลาใหญ่นะ
อืม
ขนมปลาตีน
ไม่ต้องตามเดี๋ยวป้าก็ถ่ายหนูลูกไม่ต้องตาม ดูตามกล้องป้า
ไม่ต้องตามหรอกป้าก็ถ่ายข้าวหมดทุกคนนั่นแหละ
หนูหนู
สองพันไหนรูดไหม
เอา
อะไรล่ะเอ้าไปไหนแล้ว
อะไรอ่ะ
ที่กรอกเห็นปะ
นี่ไง
พูดหน่อย
อะไร
วันนี้มาวันเกิดใคร
นักเก่ง
ครบกี่ขวบ
ดังแท้
สามสิบขวบ
<laughs>
ฟ้าสามสิบห้าขวบตั้งแต่วันน้องฟ้า
ไปตอนนี้มั่ง อ่าฮะ โอ้วันนี้มานะเก่งมั่ง มานะเก่งมั่งทีนี้ เออ ที่ลำซ้ำแต่ว่า <laughs> จักบาทละชุดนี่
กี่บาทหรอ
บอสนั่นแหละจักบาท
น้องโลเหรอ น้องหลบ
มาเอามาร้อยห้าสิบให้น้องหน่อยเร็ว
มาอยากกินแล้ว
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
เออหลบเดี๋ยวเอาไปหลบไป
เอาให้เขาอะไรกินกัน
หลบไป
อืม เดี๋ยวพ่อเปิดนี่ให้นะลุงเทนก่อน ทำไมใส่ชุดนักเรียนอ่ะ
ดูแม่ยนต์ก่อนถ่ายดูแม่ยนต์มั่งแม่ยนต์ทำอะไรโอ้ไปดูแม่ยนต์กัน
ไปเปลี่ยนชุดสวยไป เร็วเร็วเร็วชุดสวยอยู่ไหน เปลี่ยนชุดสวยเลย
แม่ยนต์ทำข้าวแล้วมั้งเนี่ย
นี่นี่จับชุดสวยเปลี่ยนชุดสวยดิ
โอ้บาทได้เจ็ดนาทีแล้วนี่แปดนาทีละ
เออมันอาจได้เป็นชั่วโมงหรอปะเออ
อืมมันต้องอัดไว้ให้เด็กดู
แม่มันเกิดบ้านจับได้ไหม
ตอนมันเป็นละอ่อนนะยนต์
เอามาบ้าน
เปิดอัดวิดีโอเอี้ยในโทรศัพท์เปิดนานไป มันพอเหมือนเดียวนะขนาด
ชุดไหนสวยที่สุด
ถ่ายวิดีโออันตอนมันเต้นปุล้อ
เออ
ตอนเต้น
ตอนมันยังไล่เลี้ยงสาอยู่น่ะ
เออ เต้นอาราบิกอ่ะมันว่าจำไม่ได้แล้วมันว่า
พี่จ๋า
โอเค สวยๆนะ
เราบอกว่าใส่ชุดให้พี่เลยก็ได้
แล้วอาต้านี่ไปอาล่าแล้วมั้งหน้าอาต้าไปแล้วมั้งนี่
ชุดไหน ชุดไหนสวยอ่ะแม่ยนไปดู
เป็นยังก่อน
เอา
ดิเขาจะใส่ชุดสวย
แล้วคนนี้ทำอะไรเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดสวยเลยลูก
ชุดไหนล่ะหนูจะเอาชุดไหนล่ะ หนูจะเอาชุดไหนเลือกเลย
เอาชุดผู้จ๋าว่าสันว่า
มันไม่กินนะลูกชิ้นอ่ะ
ไหนล่ะลูกชุดไหน โอ้ชุดนี้สวยใช่ไหมลูกชุดนี้เหรอคะเอาชุดไหนคะ ชุดนี้เหรอคะ อ่ะโอเคชุดนี้ก็สวย
คนหลายป่ะนะมันนี่
เฮ้ย
เลย
ได้เงินพันห้า
สวยมาก
ก็ก็โอ้นี่พันห้าขึ้นโอ้แล้ว
แต่นี่ขึ้นอ่ะ
ก็เพราะมีเงินเหรอ
ไม่เคยกับใครเลยเลย
ไม่คุณจะไม่ยแบบ
โอ้ตัว
ขั้นเป็นสามร้อยสามแดงหมดเลยสอง
มาดู
โอเค
ขั้นหมดเลย
บอบอพี่ไอ้บ่มังยังเป็นรถติด
มาดู มา มามา
อะไร
โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน
อะไร
พูดมา
พูดนะ ดูดู
แลบลิ้นแมบแมบ
แบบมันมันมา
ตักข้าวก่อนอืม
อาแต่งตัวสวยไปนั่งกินม่วงก่อนน้องเก็บไป
เออแล้ว
สวยมากเลยชุดนี้แหละชอบ
ง่วงเลย
โอ้โหกลับบ้านได้ไหมเนี่ยหมดกลมเนี่ย
เอาบักตายางมันขึ้นมาข้างหน้าไม่เงียบวะ
โอเคบอกว่าจะใส่ชุดที่หนูให้นั่นเหรอชุดที่หนูให้
ว้ายสวยแล้วสวยแล้ว สวยมากมาก
เดี๋ยวขอแต่งสวยกันนะคะ
สวยมากมาก
ยิ้มใส่กล้องเลยขอแต่งสวยกันนะคะ
ใครแต่งตัวให้แม่จิ๋ม
ยิ้มใส่กล้องด้วยกล้องมาแล้วนะ
ยิ้มใส่กล้องด้วยเออเดี๋ยวลุงอัดไว้ให้ดู
โอเคยกมือด้วย โอเคโอเค
โอเ
สวยไหมคะ
หนูไหนบอ
ค
เอาไป
กว่าจะน้องเก๋บอกว่าจะใส่ชุดของหนู
อ่าคนนี้ขอเจม
ชุดไหนชุดของพี่จ๋า
ไม่ใส่แล้วลูกน้องนั่นใส่ชุดนั้นสวยแล้ว
ไหนอะ
นี่ไงลุงกำลังลุงกำลังอัดอยู่
เอ อ
แล้วเล่นโห
ว้าว น่ากลัวมาก
เขียวเขียวเขียวอีเขียว
น่ากลัวมาก
อีเขียวมีใจสี่
น้องเกดไปปิดไฟรถ
สตั๊บไว้ยังเดี๋ยวให้อ่านใหม่นะ
ไหน
ยังนี่เอาชุดสวยนี่ก่อนนั่นไปนั่งกับพี่จ๋า
โอเคกันน้องเกดทำโอเคกันน้องเกด
ไปนั่งกับพี่จ๋าก่อน
โอเคสตั๊บก่อนนะ
โอเค จะไปละสิกัน
โอเค
แล้วมันไม้ไม้ตรงไหนวะนี่เครื่องนี้ไม่รู้เลยเนี่ย
ที่เก่านั่นแหละ อยู่ตรงที่เดิมอ่ะ
อ๋อคือว่าคือว่าเคียงเจ้าของโอ้แม่นบอก
มันนี่บ่
เออ
เซฟน้ำเนี่ย
ไอ้เจ้าเจ้าของ